คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ Easyfarm Donate โหดมานะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตอนหลังเนี่ยผมแบบถึงกับน้ำตาแตกเลยไม่ถึงให้เราได้ขนาดนี้แล้วแบบคือโอ้โหช็อกอะนะครับคลิปนี้ช็อกแล้วก็ต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ Easyfarm นะครับที่ support กันอย่างบ้าคลั่งนะยังไงก็ไปรับชมกันครับ เฮ้ยเอ้ยถ้าผมอะบะ เฮ้ยอยากให้ฟังเสียงหัวใจผมมากเลยอะด้วยกัน spam donate เอ้ยสแปมเขา จงลืมผมซะ <laughs> งานจริงๆนิดนึงนะครับทุกคนขอบคุณครับน้องสิริภพนะครับผู้ติดตามใหม่ยินดีต้อนรับครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ donate มาด้วยนะครับแล้วก็ยังไงถ้าชอบผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไม่เร็ว ว่าแล้วครับ
ถ้าโดเนท 5,000 กุจนนี้โดเนทค่าไมค์ในฟอนต์ไง 55
ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยนะที่เมตตากรุณาโดเนทค่าไมค์มา
เธอ3,000ไปกินเบียร์พวกกูทำงานไปเถอะ
ตบแม่งทุกคนอะเหมือนกลัว
ขึ้นพี่ ขึ้นพี่ ร้องไห้เหรอ
ไม่เศร้าไม่เศร้าเราจะไม่เศร้า เราจะไม่เศร้า เฉย แอดจะดูมาอะไรขนาดนั้นน่ะ เอาละโอ้โหขอบคุณ donate 3,000 โวลต์มากๆเลยนะครับจากทาง Easyfarm นะครับโอ้โหแป๊บนึง กูขอปาดน้ำตาก่อน โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วอะไรวะเนี่ยบ่อน้ำตาแตก แป๊บนึงนะทุกคน เอาละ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 เราอย่าไปเศร้านะครับผมขอบคุณ donate 3,000 โวลต์จากทาง
มีคนแอบขโมยกินโออิชิเฉย
ไอ้บ้าเอ้ย ข้าไม่อยากจะร้องไห้ใน stream นะพวกเจ้าทำให้ข้าเสียน้ำตาในเล่น stream เป็นไปได้จังได ข้าโดนด่าข้ายังไม่ร้องอ้าวกูโดนเปย์3,000กูร้องไห้เลย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ my god
ไม่ต้องร้อง
ดีใจอ่ะผม พูดไม่ออกอ่ะคือแบบ ขอโทษแต่
เธอต้องเขียนตรงนี้นะว่า Easyfarm
เดี๋ยว